เห็นเมืองอุดรเด้ ครับครับ โอ้พอได้มาสิได้ฟ้า พี่น้องสามารถ โลกอย่างให้เป็นผมด้วยนะ นี่ก็ได้มาอยู่อุดร
โอ้แทงน้ำตัวนี้
โคตรขาบงู
ห่วยนี่เจ้าของเลย มัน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  มันทิ้งสัญลักษณ์ไว้ <laughs> บอกว่า
<laughs>
ถ้ามั่นใจเลย
มาใจกล้าทำได้สิ
<laughs> ใจกล้าทำไหนมึงเบิ่งดูนี่ว่าซั่น
มามาสิ
อืม
แท่งน้ำนี่ ว่ากันผมนี่นะยกขึ้น ดึงขึ้นทั้งนึง ดึงซัวซัวขึ้น อันนี้ปลามันหกเลยแน่บ่เห็น
อืม
อันนั้นน้ำแสง ดีน้ำแสง ยามขามลงขามไปปุ่น ขามปุ่น ภาวนา หาหมู
ตูดลูดลงไปนี่บ่เป็นท่าเด้นี่ เลิกเติบอยู่เถิด
โอ้แล้วพี่ได้สิ ล้างหมดเลย
ไปไหมแล้วเว้ย โอ้อยู่สูงๆนี่ยุงบ่ขึ้นมาดอก ความแม่นถ้าสิอยู่ก็ต้องมาอยู่กุฏนี่แหละ กุฏอยู่ในกุฏอยู่ในรูปๆพุ่นยุงหลาย
กุดสูงกว่านี้ก็มีเด้อยู่น่ะ
อือ
พุ่นน่ะ
กุฏนี่แหล้วเหมาะ มีฮอด ลานแหม แต่ว่าหั้น ต้องเบิ่งสังขารเจ้าของดีๆ สติปัญญาเจ้าของดีๆ โอ้เครือขอฮ้อตัวนั้น
ครับ